พร้อมแล้วนับเด้อ
สองหนึ่งไป
ก็ไปเองสั่นวะ แฟนแฟนถือโทรศัพท์แฟน
เอายังเหลี่ยมๆมา ยังคือเหลี่ยมๆ
ใส่วะ
พูนคุณดิเห็นแต่คุณอ่ะเอียนนอนเหรอ
เมียบเมียบบ่น่ะโอ้หมุนมานำอันนั้นน่ะ โอ้นอนโคตรดีอ่ะ หมุนเลยอ่ะนอนโคตรดีนี่ตาเป้าเห็นบอกชัดเลยน่ะ
ต่างปะ
เหลี่ยมๆลงมาเนี่ย
แม่นเลย
เหลี่ยมลงแล้ว
โอ้หมุนอ๋อนิ่งเว้ย
เดี๋ยวเลย
เออกระดาษกระดาษขาดออกหมดเลยนี่ นี่นี่ฟ้าโล่งนี่
เออว่าน่ะเด็
อ๋อบอกเบาอ่ะเบาอ่ะ
จับจับด้วยตัง
หมุนอยู่หมุน
หมุนอยู่ แมนแมนมานำกระดาษเลยอ่ะ
นึกว่าจะไปไม่
บังไฟบังไฟ บังไฟบ่แม่นกระดาษมันหมุนมาพร้อมกันป๊อดเบาคักกะวะ
ฮันเด็หัวรถพยาบาล
มาแล้วมาแล้ว
เอาอันนี้บังไฟอันนี้
แม่น
เอามาแล้ว
มาแล้วเนี่ยตาเป้าเห็นดี
เนี่ยกำลังไปต้นไม้เนี่ย
หัวลง
เมฆดำเนี่ยลงมาแล้ว
ไปไม่แล้ว
สาม สองหนึ่งเป๊ะ
กระดาษว่ะ
ไป
ไก่ดิบอกมันแหนนมันแหนน
เฮ้ยไอเยมาเหรอ
หกหุนสี่สิบสามเส้นครับ พร้อมแล้วนับเด้อผู้ชด
สามสองหนึ่ง
อ๋ออ๋อ อ๋อมาจับโทรศัพท์นี่นี่
โอ้ยมันติดใบพัดความหมาย เอาแสดงว่ากูจะถึกก็เอากูอ่านเขียนบอก
เผาแล้ว ไฟแลบ
เป็นไฟผม
ตามไปตัง
ไหลไหลเบียด
เอาลังลง
เบียดเอาเอาหางหักหางหักหางหัก ไม่หาง
เผาเบิด
โอ้ยเผาไหลจำดิน
จะไปจะ เรียบร้อย
อ้า